สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้ผมอยู่ที่ NBC Boat Club นะครับซึ่งเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับมาหาพี่บอลหม่อมถนัดเจ็ตของเรานะครับซึ่งวันนี้จะไม่ได้ดูเจ็ตนะครับเราจะมาดูโคบอลลำนี้นะครับโคบอลผมเคยพาไปดูแล้วหนึ่งลำนะครับซึ่งเป็นป้ายแดงตอนนั้นกับพี่อ้วนนะครับ ซึ่งอยู่ปทุมธานีวันนั้น 25 ฟุตเป็นเครื่อง inboard นะครับแต่วันนี้ 25 ฟุตเป็นเครื่อง outboard นะครับ เทรนด์ใหม่กำลังมานะครับเครื่อง outboard เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่บอลด้วยนะครับพี่บอลเขาก็เป็นช่างเหมือนกันเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องว่าตัวนี้เป็น outboard จะน่าเล่นกว่า inboard ตรงไหนยังไงนะครับ outboard ตัวนี้เป็นเครื่องของ Mercury นะครับ300 แรงม้านะครับ Verado แล้วก็มี supercharge ด้วยพี่บอลมาพอดีเดี๋ยวเราพาพี่บอลไปดูด้วยกันนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับพี่วีพี่เก๋สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับพี่บอล พี่บอลหม่อมถนัดเจ็ตนะครับ
สวัสดีครับ
เราคงจำกันได้นะครับหม่อมถนัดเจ็ตวันนี้ไม่คุยเรื่องเจ็ตนะพี่บอล
ได้ครับ
คุยเรื่องเรือพี่บอลเป็นช่างนะเขาก็ทำเรือด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องก่อนดีกว่านะครับหัวใจของเรือก็คือเครื่องนะครับพี่บอล ไปดูเครื่องกัน ตัวนี้เป็น Verado ใช่ไหมนี่เขียนเลย 300 แรงม้า
ใช่
Verado ก็คือมี supercharge
ใช่ครับ
นะครับ
อือฮึ
มันจะรีดออกมาแรงเยอะกว่าปกติ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวผมเคยให้มีคลิป Verado แล้วไอ้3เครื่อง
ครับ
วิ่งมันมาก
มัน
นะครับตัวนี้300 แรงม้ากับเรือ25เป็นยังไงบ้างพี่บอล ถือว่า
top speed ได้เกือบเกือบ50ไมล์
50เลยเหรอ
ใช่ เกือบเกือบนะครับ เกือบเกือบ47 48 เนี่ยลอยๆใช่
โอ้ย 40ก็ยิ้มแล้ว ต้องบอกก่อนอย่างนี้พี่บอล เรือลำนี้ทำไมถึงต้องมาดูเพราะว่ามันเป็นครบรอบ50ปีโคบอล
50 ปี ใช่ครับ
นะครับ เอกลักษณ์มันยังไงครับพี่บอลที่มันไม่เหมือน
สังเกตง่ายๆฮะเขาจะมีป้ายโลโก้ 50 ปีโคบอลต์อยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ เรือตัวครบรอบ 50 ปีเนี่ยมันจะมีคลิปแดงอยู่ด้านท้ายด้านข้าง
ก็คือ รุ่นอื่นท้ายจะไม่แดงอย่างนี้
ใช่ ก็จะเป็นสีขาวสีครีมสีเดียวกับ body นะครับ สีเดียวกับตัวเรือ
คืออันไหนดำก็ดำไป
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือถ้า50ปีต้องเป็นแดงเท่านั้น
ใช่ ใช่
เรือลำนี้ในประเทศไทยยังมีน้อยอยู่
มีน้อยครับ มีน้อย
นะครับยังมีน้อยอยู่มีไม่กี่ลำหรอกใคร ชอบโคบอลรักโคบอลก็น่าเก็บสะสมไว้นะ
คือเป็นที่สุดของเรือที่สุดของเรือและคนเล่นเรือทุกคนต้องจบที่โคบอลต์ถ้าชอบจริงๆแบบอยู่กับเรือจริงๆนะยังไงก็ต้องจบที่โคบอลต์
เป็น ฮะ
ครับ
นะครับมันเป็นเรือ high grade เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่ามัน high grade แล้วมันหรูหราแล้วมันเขาเรียกอะไรวัสดุต่างๆมันดีแค่ไหนยังไง
ได้เลยครับ
น่าจะเทียบกับตัว inboard ได้แหละมันน่าจะ body เดียวกันเหมือนกันวัสดุเดียวกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งว่าต่างกันยังไง
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้น
บันไดขึ้นเขาก็เท่กว่าอย่างอื่นนะพี่บอล
ใช่
เห็นป่ะ เนี่ยบันไดขึ้นนะถ้าลำอื่นมันก็จะเป็นแบบไอ้เป็นสแตนเลสยืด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 ลงมาสไลด์อันนี้เขาก็ทำมาเป็นแบบนี้เลย
อือฮึ เป็นใช่สไลด์เป็นบันไดสไลด์
ถ้าผมขึ้นจะหักไหมพี่บอล
ไม่หักครับไม่หักโอ้รับน้ำหนักได้เยอะครับได้เยอะมาก
แล้วเราขึ้นสองคนล่ะ
อาจจะมีเสียงลั่นนิดหน่อยแต่ก็คงไม่หักฮะยังไงก็ไม่หัก
<laughs> อ่ะป่าเชิญครับโอ้มันก็ยังเป็นพรมหญ้าเขาเรียกหญ้านะสีการ์ดสีอะไรสักเอ้ยไม่ใช่อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นหญ้าเนี่ยแหละพี่อ้วนเขาบอกผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไหมพี่บอล
ก็ส่วนใหญ่นะฮะ
นะ ส่วนใหญ่จะเป็น
จะเป็นลักษณะประมาณนี้
ซึ่ง มันเป็นธรรมชาตินะมันไม่ใช่แบบไอ้พวกพลาสติกนะไอ้ตัวเนี้ยผมเคยจับแล้วมันนุ่มมาก
ใช่ แห้งเร็วครับข้อดีก็คือเวลาเปียกและแห้งเร็วมาก อือฮึ
แล้วมันนุ่มขาด้วย
ใช่เดินสบาย
มาดูข้างในนะครับตามเข้ามาเราไปดูหัวเรือก่อนดีกว่าครับพี่บอล แล้วเราไล่มา ถือว่าใหญ่นะพี่บอลนะ25 ฟุตลำนี้ ข้างหน้ากว้างขวางมาก
<laughs>
ตรงนี้ต้องห้องอ๋อไม่ใช่ห้องสมอบันได
มีบันได มีบันไดครับแล้วก็
ที่เก็บบันได
สมออยู่ข้างล่างเลย
ที่ผมบอกว่าบันไดเหมือนทั่วไปก็คือบันไดแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ที่จะเป็นพับๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือสำหรับลงน้ำข้างหน้า
ใช่
ซึ่งบางคนไม่ คิดว่าไม่จำเป็นนะบางทีเราเอาเรือเสียบหาดเนี่ยไอเนี่ยลงดีมาก
เสียบฮะ ใช่ครับ
เพราะว่าข้างหลังมันจะเป็นน้ำลึกนะครับ ข้างหน้านี่ก็ห้องเก็บของนะพี่บอล
อันนี้เป็นห้องเก็บของครับ อ่า
ห้องเก็บของ
และด้านหน้าก็จะมีสายน้ำเอาไว้ฉีดล้างตัวเวลาขึ้นมาด้านหน้าก็จะมี
ถ้าผมคุยกับพี่บอลอย่างนี้เลยได้ไหมมีคนถามว่าเรือไทยกับเรือนอกต่างกันยังไง
โอ้โห
คนละเรื่อง
คนละเรื่องครับคนละเรื่อง
นะ มาผมให้ดูอย่างนี้ก่อนเรือไทย มาดูตรงนี้ครับความเนี้ยบของมัน ซูมเข้ามานะ เรือไทยเนี่ยฝาไม่มีอย่างเงี้ยนะพี่บอล
ครับ
เนี่ยดูความเก็บงานเนี้ยบของมันนะครับถ้าฝาไทยก็จะเป็นชิ้นเดียวนะ
ครับ เป็นชิ้นเดียว
นี่มันคือมันเป็น2ชั้นนะครับมีการบุเข้าไป
แต่ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังๆที่เห็นมาก็
ใช่ใช่ใช่แต่
หลายๆเจ้าก็ทำขึ้นมาได้ค่อนข้างสวย
พยายาม
ครับ
คือต้องบอกงี้ไม่ใช่คนไทยทำไม่ได้หรอกพี่บอลแต่ว่างบประมาณมันสูง
ครับ ครับ
พอยิ่งทำแบบเนี้ย ค่าเรือมันจะแพงขึ้น คนที่มีงบน้อยจะเล่นไม่ไหวเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เรือไทยจะทำให้คนไทยเล่นมากกว่า
ใช่ครับ ครับ
นะครับให้คนไทยแบบงบน้อยได้เล่นเรือนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมบอกให้เป็นอะไรที่ดีแล้วก็เบาะมีอะไรพิเศษไหมพี่บอล
อ่ะ ตัวนี้ถอดได้ครับถอดเก็บได้เพื่อแบบนั่งห้อยขาด้านหน้าเพื่อเราจะเปลี่ยนนั่งนั่งด้านหน้าแล้วห้อยขาด้านหน้า
อ๋อนั่งคือไม่อยากนั่งยืดขา
ใช่ครับ
เผื่อเอ๊ะตรงนี้มีเบาะไหมเนี่ยพี่บอลน่าจะ
ตรงนี้ไม่มีครับไม่มีเอาไว้เป็นที่เหยียบเลย
อ๋อเป็นที่เหยียบขึ้นออกไปเลยใช่ไหม
ครับ
ว่าผมดูว่าถ้านั่งแล้วนะตรงนี้แม่งก็นั่งได้อีก
เป็นที่เหยียบ
อันนี้ก็ถอดได้เหมือนกัน
ถอดได้ดึงที่ล็อกข้างล่างปึ๊บอันนี้ที่ล็อกนี้ อ่า นี่ พี่วีลองยกดูฮะห้องนี้ผมว่าพี่วีเข้าไปนั่งได้
ห้องไหน
ห้องนี้
มีห้องด้วยเหรอ
มีห้องเก็บของอยู่ตรงนี้
ฮะจริงเหรอผมเห็นมันเล็กๆคิดว่า คิดว่า
นี
อ๋อ่เปิดทั้งกระบี่เลย
ใช่ฮะ
โอ้โหมันยกทั้งกระบี่โอ้โห
นี่ <laughs>
ที่ซ่อนกิ๊กนี่นะพี่บอล เฮ้ยมันใหญ่มากอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เออ
จริงๆเขาออกแบบมาเพื่ออะไรผมก็อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย
อุ้ยอุ้ยซ่อนกิ๊ก เชื่อผมมิดเดียวอันเดียว ผมให้ดูอีกอย่างนะครับ ไอ้ข้างเรือพวกตกแต่งเนี่ยการไล่ขีบอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะพี่บอลนะ
ครับ เจอแต่พวกเรือที่เป็น high-end จริงๆครับ
ใช่ต้อง high-end ไงถ้าแบบเรือปกติแล้วจะไม่มีการมานั่งแต่งไล่คลิปอย่างนี้ส่วนมากก็จะปูหนังแบน
ครับ ครับ เรียบๆใช่
เรียบๆไปเลยนะครับจบง่ายๆไปเลย ห้องน้ำใหญ่ไหมพี่บอลเอ้ยได้
นี่
ใหญ่
ก็ใช้งานได้ครับใช้งานได้
ห้องน้ำใหญ่ด้วยพี่บอล
แล้วก็สังเกตอย่างหนึ่งคือ เรือหลายลำที่มีห้องน้ำอะฮะ
อือฮึ
ข้างในก็จะเป็นไฟเบอร์เพียวๆ อันนี้เขาจะบุกันกระแทกไว้หมดเลย
อันนี้มีบุ
บางทีแบบนั่งอยู่หัวโขกอะไรวะ
หัวไปกระโขก
นี่เขาทำเก็บไว้บดเก็บไว้ยันขอบเนี่ยเวลาโผล่ขึ้นมา
นี่เขาจะขี้ตอนขับเรือเลยเหรอเขาจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอพี่บอล
อือหือ
บอกให้ว่าขี้อย่าไปขับเรือนะครับเดี๋ยวหัวโขกนะครับ จอดก่อนแล้วให้ขี้
อือหือ
ห้องน้ำนะครับจบ
ครับ แต่ช่องนี้จะเป็น
นี่อะไรเนี่ยพี่บอล
ที่เสียบ USB ที่ชาร์จโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์ไว้ในกล่องนี้เลยกันน้ำ
อืม
นี่เขาจะมีที่เสียบ USB ให้นะฮะไฟติดอยู่นะพี่บีนะข้างใน
อ๋อมีไฟนะอ๋
นี่
อนี
ครับนั่นแหละมี
่ อ่าฮะที่เก็บของเก็บ
แล้วก็
อะไรที่สำคัญสำคัญนะครับ
ใช่ เก็บโทรศัพท์ แล้วก็สามารถ มันจะมีช่องเสียบUSB ที่สามารถลิงก์มากับเครื่องเล่นได้เลย
อ๋อเท่ากับเราเอาโทรศัพท์เสียบนี่แล้วก็มาบังคับโทรศัพท์ที่จอนี้
ครับ บังคับ ที่จอได้เลย
ก็คือการเปลี่ยนเพลงรับโทรศัพท์ได้ไหมไม่น่าได้ไม่น่ามีไมค์นะ
ใช่ครับ ตัวนี้ไม่มีครับไม่มี
น่าจะเป็นแค่
เล่นเล่นเล่นเพลง
เล่นเพลงอย่างเดียวจากโทรศัพท์นะครับ
ครับ
มาดูหน้าจอกันนะครับหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับ ทัชสกรีนนี่ดูตรงนี้ก็ยังหุ้มหนังอยู่นะพี่บอลนะ ตรงนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์เลยนะครับเป็น ไอ้หนังอย่างที่ผมให้ดูเหมือนข้างหน้านี่แหละ ก็ทำได้สวยมาก เรือรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้หมดแล้วนะพี่บอลนะ
ใช่
ไอ้เกล็ดเข็มๆกลมๆเนี่ย
ไม่มีแล้ว
จะไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นกันบ่อยๆแล้วนะครับ
ผมชอบปุ่มกดสวิตช์มาก ชอบมากสวย
เห็นไหม
แล้วแบบดูเรียบหรู
มีไฟด้วยเหรอ
ใช่ การลืมนะครับข้อดีของการมีไฟคือการเราลืมปิด
ไฟ ใช่อุ้ยเว้ย ตกใจไม่ได้ผมไม่ได้ดูว่ามันคืออะไรผมก็กดมั่วนะ พี่บอลลำนู้นที่พี่อ้วนให้ผมดูเนี่ยตอนนั้นที่ผมไปหาพี่อ้วน
ครับ
รุ่นนี้ มันมี Active Trim ลำนี้มีไหมพี่บอล
ตัวนี้ยังครับยังไม่มีใช่
ยังไม่มี
ตัวนี้จะไม่มีแล้วก็
อย่าเพิ่งว่าทำไมไม่มีนะครับ Active Trim มันทำอยู่กับเครื่อง
ยังไม่มี ทิมแท็บ
Inboard เครื่องที่เป็นหาง Stern Drive
ใช่ อือฮึ
ตัวนี้เป็น Outboard นะครับ
เราเล่น
ผมไม่รู้ว่าเทคโนโลยีมันมีหรือยัง outboard
สามารถเล่นหางที่เครื่องได้ ง่ายกว่าครับสะดวกกว่า
เพราะว่าต้องบอกว่าเครื่อง outboard เนี่ย มันสามารถ trim ช่วยได้มากกว่าเครื่อง inboard
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้น Active Trim มันแทบไม่ได้ใช้หรอก
ใช่ไม่ได้ใช้
นะครับ มีคนถามผมเยอะเลยเคยมีฟุตบอลมีคนถามไหมว่าเครื่อง inboard กับ outboard ไหนดีกว่ากันเขาจะเล่นตัวไหน
ประจำครับประจำเลยเป็นคำถามที่ต่างกันยังไงส่วนใหญ่ถามว่าต่างกันยังไง
ประจำใช่ไหม ต่างกันยังไง
อ่ะฮะ
นะ
ในมุมมองผม
มุมมองช่าง
ผมชอบ เครื่อง inboard คือหนึ่งเลยผมว่ามัน service ง่าย
เครื่อง inboard คือเครื่องอยู่ข้างในนะ
เพราะว่า ใช่มัน service ง่ายก็คือในคำว่า service ง่ายในความหมายของผมคือ ระบบการทำงานมันคล้ายๆกับรถยนต์
ถูกผมว่าเดี๋ยวผมจะมีพูดต่อว่าทำไม
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่บอลก่อน
มันคล้ายๆกับรถยนต์ซึ่งช่างที่เก่งเรื่องเครื่องรถยนต์เนี่ยสามารถ
รู้เรื่อง
มาทำมาดูได้แต่พอเป็นเครื่อง outboard เนี่ยมันเป็นเครื่องเฉพาะ ต้องเป็นช่างเฉพาะทาง นะครับในการ service แล้วก็ torque เครื่อง inboard ดีกว่าแต่ outboard รอบดีกว่า อ่าฮะ
เครื่องที่พี่บอลพูดอย่างนี้อย่าลืมนะครับเครื่อง ไม่รู้รุ่นนี้ได้หรือเปล่าเครื่องอย่างของ Yamaha หรือของอะไรเนี่ยบางทีรอบไปถึง
ครับ
6,000 6,200 นะครับเครื่อง
ใช่ครับ
inboard ส่วนมากก็ 5,000 5,500 อยู่แถวนี้
5,500ก็สุดแล้ว
สุดเต็มเหนียวแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำไมพี่บอลบอกช่างข้างนอกเข้าได้ผมจะบอกให้ นี้ผม ไม่รู้ว่ามีใครเคยบอกหรือเปล่านะครับเครื่อง inboard จริงๆแล้ว อะไรหมายถึงว่าลูกสูบพวกอะไรเนี้ยเทียบกับรถได้อยู่ยี่ห้อหนึ่ง
ใช่
นะครับเหมือนเป๊ะ
ครับ
แล้วก็ราคาถูกกว่ากันเยอะ
ถูกกว่า
นะครับถูกกว่าที่จะไปซื้อกับของเรือนะครับไม่บอกยี่ห้อเดี๋ยวเขาด่าผม
<laughs>
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจากประสบการณ์ที่ใช้เรือมา
ครับ
ผมรู้อยู่อย่างว่าเครื่อง inboard ข้อเสียของมันคือถ้าเล่นทะเลปุ๊บอะไรเสียอย่างแรกเลยพี่บอลเสียมากๆเลยไดสตาร์ทแม่งไปอยู่ประจำเป็นไหม
ใช่ เป็นครับเป็น
เพราะอะไรรู้ไหมครับว่าไดสตาร์ทมันถึงชอบเสียของมันชอบเสียอยู่ข้างล่างเพราะว่าน้ำทะเลพอมันมีการเข้ามาอยู่ที่ตัวเรือแล้วไอทะเลเนี่ยมันขึ้น
มันขึ้น
แล้วเราล้างไม่สะอาด
ครับ
นี่คือข้อเสียของ inboard
ครับ
ส่วน outboard เนี่ยมันจะไม่ค่อยเสียแบบนั้นเพราะมันล้างง่ายกว่า
ไม่ค่อย
ใช่ไหมตรงนั้นน่ะโดนประจำไดสตาร์ทเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสีย
อือฮึ อือฮึ
ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่แล้วแต่คนชอบครับ
ก็ไปพิจารณากันดู
คือ ในมุมมองผมคือแบบ service ง่าย
ใช่
ซ่อมง่ายอะไหล่ถูก
อะไรถูกแน่ถูกไปนี่แน่
อ่ะฮะ ถูกกว่าครับแล้วก็
ฮะ แล้วก็หาช่างหาง่ายกว่า
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมแนะนำเป็นไม่ได้ว่าเชียร์ให้
นะครับ
inboard อย่างเดียว outboard ก็น่าเล่นนะครับ outboard ก็น่าเล่น
น่าเล่น เขากำลังมาแรงตอนนี้พี่บอล
ใช่
outboard กำลังมาแรงมาก
สำหรับ ที่ชอบความเร็วสูงๆชอบ top speed สูงๆก็ต้องเล่น outboard
เพราะรอบมันจัดกว่า
เพราะรอบมันจัดกว่าใช่ครับ
นะครับ
แต่ว่า Inboard ก็ต้องดูแลถึงหน่อยก็อย่างที่พี่วีบอกคือเล่นเสร็จก็ต้องล้างทำความสะอาดนะฮะล้างห้องเครื่องใช่นะครับแต่ว่าในการเลือกซื้อเครื่องเรือที่เป็นเครื่อง
ล้างต้องมุดลงไปต้องมุด
inboard เนี่ยก็ต้องดูห้องเครื่องที่มันกว้างๆหน่อย
กว้าง
นะฮะช่างสามารถมุดเข้าไปทำงานได้ง่ายหน่อย
ๆอย่างพี่บอลนี่เข้าไม่ได้
หมดสิทธิ์ครับ
ถ้าแคบๆผมนี่ไม่เคยลงเลย
นะฮะหมดสิทธิ์
น้อยมากที่จะลงนะครับที่จะลงไปดูส่วนมากก็ดูอยู่ข้างบนแล้วก็ช่างลงไปดีตัวเล็กๆลงไม่ได้
<laughs> ครับ ครับ บางทีได้แต่บอกครับแล้วให้เด็กๆลงไปตัวเล็กๆมุดเข้าไป
ใช่มันต้องตัวเล็กๆมุดนะครับแต่ว่าเครื่อง
นะฮะ
outboard มันก็เปิดฝาทำได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็สะดวกผิดกันสะดวกผิดกัน
สะดวกผิดกันเรามาดูข้างในเรือกันก่อนต่อนะพี่บอล
ครับ
จากหัวเรือมาอันนี้ ดูแล้วตรงนี้เบาะเป็นไงพี่บอล
ครับ เบาะก็
เบาะนี่พับได้
ใช่ฮะเขาก็ดีไซน์มาให้ใช้งานได้แบบค่อนข้างสะดวกนะฮะ โยกนั่ง เหยียดขาได้
ก็คือนั่งเหยียดขาไปข้างหน้าเอ๊ะตรงนั้นมีต่อได้ไหมพี่บอล
ตรงนั้นไม่มีครับตรงนั้นไม่มีใช่
ไม่มีใช่ป่ะคือให้นั่งห้อยขา
ครับ นั่งเหยียดขาได้นะฮะ
ผมว่ามันกว้างเหมือนกันนะพี่บอลเนี่ย เดี๋ยวให้พี่บอลเขาเก็บเรือไปเดี๋ยวผมยุ่งตรงนี้ดีกว่านะครับ โอ้โห ห้องใหญ่มากห้องเนี้ยมันใหญ่ขึ้นเพราะว่าเอาเครื่องออกไปก็จะได้ห้องใหญ่ขึ้นนะพี่บอล
ครับ เก็บสัมภาระได้เยอะเลย
ห้องนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับหมด หลังคาตัวนี้เป็น tower น่าจะพับได้ด้วยผมเห็นปุ่มหมุนๆอยู่นะพี่บอล
ใช่ครับพับได้
ไอ้นี่
ผมชอบหลังคาโคบอลต์อย่างหนึ่งครับ
อ่าฮะ
ทุกรุ่นเลยมันจะเป็นเสา จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นก้านแข็งแล้วกันเนาะ
มันสามารถปรับ
มันหมุนปรับตึงหย่อนได้ด้วยตัวมันเองเลยเนี่ย
ดึง สำหรับคนที่เล่นเรือแล้วก็มีหลังคาทำหลังคามาแล้วก็จะต้องมีสายดึงแล้วก็ดึงให้ตึงเนี่ยใช่ป่ะเขาเรียกอะไรปรับให้มันตึงอ่ะ
ครับ ให้มันตึง
ไอตัวเนี้ยก็คือแบบนั้นนั่นแหละแต่ว่าก็เป็นปรับตัวนี้เอาหมุนเอา
ใช่ ปรับด้วยตัวดึง เพิ่งเคยเห็นในโคบอลต์อย่างเดียวนะครับยี่ห้ออื่นยังไม่เคยเห็นนะ
ใครเอาไปโมได้นะครับใครชอบโมได้ผมไม่รู้เขาจดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่เราไม่ได้ขายคงไม่เป็นไร
แล้วก็ นี่มันมีไฟในโลโก้พี่วี
อันนี้คือมาจากโรงงานใช่ป่ะ
ใช่มาจากโรงงานครับ
ไม่ได้แต่งเองนะ
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น โอ้เสียงเครื่องเงียบกันนะพี่บอล
เยี่ยมมากครับ ดึงเลย
เสียงเบาเนี่ยพี่บอลเสียงเครื่องนุ่มมาก
นุ่มครับนุ่ม
คือต้องบอกว่าเครื่อง four stroke สมัยนี้เครื่องยิ่งเบาลงหนักเลยนะพี่บอลนะ
นวัตกรรมของเครื่อง outboard ครับ ไปไกลกว่าเครื่อง inboard เยอะมากตอนนี้ครับ ตอนนี้ล่าสุดเห็น 800 กว่าม้าแล้วนะ ตัวที่เป็น racing
ก็ คิดกันง่ายๆที่พี่บอลบอกว่านวัตกรรมมันไปไกลกว่าเครื่อง 300ยัดอยู่เหลือแค่นี้ถ้าเป็นเครื่อง
ครับ
inboard ตัวไหนพี่บอล
โอ้ถ้า 300 แรงม้าก็ต้อง V8 แล้วครับ
มีความใหญ่อย่างเงี้ย
ก็ต้องประมาณ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่ดูมันยัดลงมาเหลือแค่นี้ เห็นไหมครับว่านวัตกรรมมันไปเรื่อยๆนะพี่บอลนะเครื่อง400ก็ใหญ่กว่านี้อีกไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีหางแบบที่มันหมุนแล้วนะ
อ่าฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้
ถ้าเป็นเครื่อง inboard มันเรียก DTS
ใช่ใช่
DTS ไปเราลองดูดีกว่าว่าวิ่งนุ่มขนาดไหนตอนนี้มีคลื่นริ้วๆนะครับ เดี๋ยวดูความนุ่มนวลว่าตากล้องเราไปอยู่ข้างหน้านู่นดูว่าตากล้องเรายังจะถือกล้องนิ่งหรือเปล่า ถ้าถือกล้องนิ่งก็ถือว่าเรือวิ่งนิ่มนะครับ อัตราเร่งมาดีมาก ถือว่าฟันคลื่นนิ่มนะพี่บอลนะ
เข้านิ่มมาก
นิ่มมาก พวกเรือ high grade พวกนี้มันท้องมันทำให้ฟันคลื่นนิ่มมากๆอย่างวันนั้นผมลอง คิดคราฟก็ฟันคลื่นนิ่ม
ครับ
พวกนี้นิ่มหมดเลย
เป็นเรือที่หนักมากแต่พออยู่บนน้ำแล้วลอยดี
มันอยู่ที่การออกแบบท้องนะพี่บอลนะ
ใช่ ใช่
อยู่ที่การออกแบบท้องนะครับ
เพราะตัว body หนักหนักหนักครับลำนี้หนักมากแต่ว่าเครื่อง300พอแล้วก็ maximum ได้13คนน่ะ
เมื่อกี้ผมลองขับแล้ว ความการทรงต้องพูดว่าการทรงตัวนะครับแล้วก็กำลังเครื่องนี้มาเต็มๆเลย
มาเลย
แล้วก็ เมื่อกี้ถ้าจะเห็นว่าโดดคลื่นนี่นุ่มมาก
นุ่มมากใช่
นะครับคือไม่ได้มีความน่ากลัวเลยพี่บอลนะฮะ
ครับ
ซึ่งไอ้วันนั้นที่ผมลองกับพี่อ้วนเขาว่าผมก็ไม่กล้ามาโดดคลื่นอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นเรือป้ายแดง
ครับ
แต่วันนี้เรือท่านก๊อฟผมก็จัดเต็มตั้งแต่ มอนทาเล่ลำนั้นแล้ว
<laughs>
พาไปโดดคลื่นทะเลมานะครับลำของคนก๊อฟนี่ผมจัดเต็มทุกลำเขาคงไม่ให้ผมลองอีกแล้วแหละ สรุปเป็นไงพี่บอลชอบไหมตั้งแต่ขับเรือมา
โอ้โห ที่สุดครับต้องบอกว่าที่สุดที่สุดของแจ้
ที่สุดนะ ที่สุดของแจ้เหมือนประมาณเนื้อที่มันซูวีมาแล้วนานๆมันละลายในปาก
อารมณ์ A5 A5 A5
มันละลายในปากนุ่มประมาณนั้นแหละ
นะครับ
นะครับ
ไม่คิดว่าจะขับเรือเนี่ยเรือที่ขับอยู่ใน25 ฟุต ครับ แต่มีความคล่องตัวสูง
ใช่
แล้วก็อัตราตอบสนองดีมาก
นี่ทะเลสบายๆเลยนะพี่บอล
สบายมากนะ
ถ้าชอบก็ติดต่อมานะครับลำนี้อยู่ที่ นนทบุรีใช่ไหมพี่บอล
ครับอยู่ที่ NBC ครับ
อยู่ที่ NBC
ติดต่อกับพี่วีก็ได้ครับพี่วีก็ได้
นะครับ
ให้พี่วีพามาลองได้เลย
มาลองมาดูก่อนนะครับชอบหรือเปล่าลำนี้ราคาอยู่ที่
ตอนแรกตั้งไว้4.6 ล้าน
4.6 ล้าน
นะครับราคาณปัจจุบัน
ตอนนี้ โควิด
4 ล้านถ้วน
เกี่ยว กับโควิดไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว4 ล้านถ้วนครับตอนนี้ลดลงมาแล้วอยากขาย
4 ล้านถ้วน อยากขายเหลือ 4ล้านถ้วน
อยากขายอยากขาย4 ล้านถ้วน
ถ้าเป็นเรือใหม่วันนั้นที่ผมพาไปดูเครื่อง inboard มันอยู่ที่5.9 ล้าน
5.9 ล้าน
ไซส์นี้นะครับ5.9 ล้านตอนนี้เหลืออยู่4ล้านถ้วน
ครับ
เรือลำนี้ปีย้ำอีกทีว่าเรือลำนี้ปี 2018 ถือว่ายังเป็นรุ่นใหม่ๆอยู่คือโฉมปัจจุบันพูดได้ง่ายว่าโฉมปัจจุบันไหมพี่บอล
18 ครับ ใช่ body ยังเหมือนเดิมครับยัง
แล้ว
body ยังเหมือนเดิม
ต้องพูดว่า พูดผิดต้องพูดว่า body เหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้พวก
body ยังเหมือนเดิม
หน้าปัดไอ้พวกหลังคาเขาก็จะเปลี่ยนเข้าไปเรื่อยๆทุกปีแหละเติมเข้าไปนะครับก็คือปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเท่านั้นเองชั่วโมงเครื่องลำนี้ครับพี่บอลเป็นยังไงครับ
เติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ครับ ลำนี้ชั่วโมงเครื่อง89ชั่วโมงกว่าเองฮะ 89กว่าเอง
เนี่ย 89เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปก็90พอดี
ใช้น้อยมาก 90 <laughs> ชั่วโมงน้อยฮะเหมือน
เหมือนซื้อเรือใหม่แหละ
เรือใหม่ใช่นะฮะ
เหมือนซื้อเรือใหม่แหละครับ ครบถ้วนนะครับลำนี้วันนี้ขอบคุณพี่บอลมากเลยครับขอบคุณมาก
นะ ขอบพระคุณพี่วีครับ
ส่งผมกลับบ้านด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณพี่เก๋ด้วยครับ <laughs> ยินดีครับยินดี
ขอบคุณมากขอบคุณพี่หลังด้วยครับวันนี้อุตส่าห์มาเป็นกัปตันให้ นะครับ ครับผม โอเคแล้วเจอกันเรือลำหน้านะครับว่าผมจะไปเผือกเรือลำไหนอีก
<laughs>
วันนี้หม่อมถนัดเจ็ตไม่ได้สอนผมขับเจ็ตเลยไปบ๊ายบายครับพี่บอลบ๊ายบาย
สวัสดีคร
บ๊ายบายครับสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ